Magic Missile Magic Missile Magic Missile เอาไอ้เสียงรอออกเฉยนี่ไงตายไปดิตายไปดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยต้องทำเสียงหล่อได้แต่เป็นไงไม่ว่า คุณผู้ชมคือความสนุกของเกมหานี่นะครับผมนะคุณผู้ชมนะก็คือหลักๆ ก็คือการที่เราไล่ฆ่ากันนี่แหละนะคุณผู้ชมนะเฮ้ยไอ้เหี้ย
แตกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาละคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Mage Arena นะครับผมนะเฮ้ย
Mage Arena พี่ไม่ใช่เก
Mage อ๋อ Mage Arena เอาละคือตอนนี้นะครับผมนะ ผมบอกเลยว่านั่นถึงยุคที่แบบว่าเกมที่ใช้หมัดใช้ปืนใช้เหี้ยอะไรยิงกันนะมันหมดประโยชน์แล้ว วันนี้ครับเราจะใช้ปากด่ากันเอ้ยไม่ใช่เราจะใช้ปากไล่เวทมนต์คือแบบนี้นี่เราจะได้สมุดนะอันนี้คือเราอยู่ในฮอกวอตส์นะคุณผู้ชมนะคือผมเพิ่งขึ้นชานชาลาเศษ3/4นะทะลุมาเลยนะครับผมนะนี่เราไม่ต้องใช้ไม้กระทานะ เราใช้ปากของเรานะครับผมนะโรงเรียนฮอกวอตส์รุ่นใหม่นะครับผมนะนี่วิธีแบบนี้คุณผู้ชมอ่ะมึงอยู่เฉยๆดิแล้วเปิดหนังสือเวทมนต์ขึ้นมานะคุณผู้ชมแล้วเราอ่านตามนี้ถ้าเราอ่านถูกนะมันจะไล่เวทจริงอันนี้เรากินนะอย่างที่อันนี้คือ
ไปพี่
freeze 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 นี่เป็นไงแช่แข็งนี่เป็นไงเราแช่แข็งเสร็จปุ๊บเราสับแล้ว
ทำไมพี่ต้องทำเสียงหล่อมันถึงจะออก
ต้องทำเสียงหล่อได้เป็นเหี้ยนะครับอันนี้คุณผู้ชมนะดูนะผมวันนี้ผมพูดนะ Fireball นี่เราเสียงแหลมนี่สมมติว่าเราสามารถ combo ได้นะสมมติว่าผมทำแบบนี้คุณผู้ชมนะผมทำแบบนี้ freeze เห็นไหมเห็นไหมแล้วผมก็ fireball เพื่อโจมตีแบบนี้แบบนี้นี่คือวิธีการเล่นเกมนี้ครับผมแม่งโคตรเจ๋ง ว้ายไอ้เหี้ยไม่ทันพูดเอา น้องกูตายไปแล้ว ไอ้เหี้ยกลายเป็นเน่าทานไอ้เหี้ยเหลือแต่บวกโอ้ยโอเคไปเริ่มเล่นกันจริงๆดีกว่าคุณผู้ชม เนี่ยเคกูอยู่ในฮอกวอตส์ไอ้สัตว์นี่เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยแต่ตัวยีน่าคนน่ากลัวไอ้แต่หน้าเหมือนคนแคะเลยไอ้เหี้ยแต่ตัวสูงไอ้แต่คนแคะตัวสูงคนแคะยืดขาไอ้เหี้ยพวกเราคือเด็กใหม่ในฮอกวอตส์นะเว้ยมึงตั้งใจเฮ้ยมึงอย่าสนดิเหี้ยเดี๋ยวอาจารย์ด่านะดับเบิลดอด่ามึงนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลองไล่แบบอินเดียก่อนดิเดี๋ยวนะเด็ก
อ่ะพี่อย่าเล็งผมอย่าเล็งผมพี่เล็งอยู่ตรงปากก็ได้พี่
Magic Missile เฮ้ยได้เว้ย เฮ้ยเอาแล้วผมเป็นอินเดีย วันนี้ละบังบอกเลยว่าบังจะซัดไม่ให้หมดเลย
Magic Missile
มึงเจอเวทมนต์อินเดียกู เอาแล้วไปเลยไหนไข่ข้างหน้า
เฮ้ยข้างหน้าใครอะ Please
Magic Missile ไม่อยากเวทมนต์อินเดีย Magic
Magic Missile
Magic Missile
เฮ้ยพี่ฆ่ามันเร็ว
โดนกู แน่โดนกูแน่ดูเซ็ตยอไฟเบา
ไปบอก
ไฟเบา อยู่ไหนวะ
โดน please
13, fucking idiot.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no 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 เฮ้ยเฮ้ย don't toxic
Oh sorry Magic Missile
ไฟเบา นี่อะแดกกับกระสุนนะยามียามีฮะยามีบูเรสนะอ้าวสิ้นเรียบร้อยสวยเว้ยถือว่าเราภารกิจแรกสำเร็จแล้วเอาแล้วตอนนี้ผมเป็นไอ้เขาเรียกว่าฮอกเขาเรียกว่า double door อินเดีย
ศัตรู ศัตรู enemy enemy this is enemy.
เอาแล้วตอนนี้ โอเคโอเค let's go let's go enemy อยู่ไหน where the enemy เฮ้ย
Oi bro, I'm team.
fireball
ฮะ Your team?
อ๋อ
I am team.
what
No, I'm not your team. You not my team.
no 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 no
ไอบอก
fireball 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 อีกสัตว์ไม่ออกเฮ้ย
Magic Missile. เฮ้ยผมกำลังจะตาย
ไอ้ยูเราจะตายเหมือนกันเฮ้ยมันล่วงมันล่วงมันล่วงมันตกมันตกตายมันตกตายมันเด๋อมันเด๋อ
กลับบ้านได้กลับบ้านได้มันรีเลือด
กลับบ้าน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 ไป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 
กลับบ้านได้มันรีเลือด
กูคุ้มกันมึงกูคุ้มกันมึง
โอ้
Magic Missile Magic Missile นี่ไงแล้วแตกไปดิอ้าวอุ้ยอุ้ยล่วงตายไปดิ
ไอบอก
Magic Missile Magic Missile
Magic Missile.
ไอ้เชี่ยมันออกยากจังวะไอ้เวทมนต์
Magic Missile.
Magic Missile
Magic. Fireball.
นี่ไงแดกเข้าไปในกระสุนน่ะโอ๊ย ลงก่อนจุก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 มาเซอร์
Fireball.
Magic Missile
Please. Fireball.
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
Please.
นี่ไง Magic Missile
Please.
นี่ไงแสดงเข้าไปในกระสุนน่ะ
ยามีโมโหยามีงาทุย
เจอ
Magic Missile.
อย่ามึงเจอล็อกไอ้เหี้ยมัดไอ้ เครื่องเทศกูอะ
Fireball.
Where enemy, guys? Fire.
Fireball.
Magic Missile Magic Missile Magic Missile ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยปิงไอ้
โอ้ Please.
We are teammates.
เหี้ยปิงไอ้สัตว์แม่งชื่อปิงเว้ยมันชื่อปิงคุณผู้ชม
Fireball.
แม่งเอ้ยล็อกเกิดล็อกเกิดล็อกเกิดเลยเอาละอาบังเกิดมาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวกูเอานี่อ๋อมาซาร่าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกลัวมัดมาซาร่าไปต่อยแม่งเลยเฮ้ยไม่ใช่เราเวทมนต์มาซาร่าเฮ้ยใครอะใครดรอปมาตรงนั้นนะอะไรอะ Magic Missile หรือเปล่ามึงใครมึงใครฮัลโหลฮัลโหลอ๋อโอเคชิบหายแล้วกูเกือบแล้ว
ผมเองใครจะบ้าเหรอ
อ่ะแล้วตอนนี้อีนี้เราต้องแบบว่าพาไปป่าเวทมนต์มันมีป่าเวทมนต์หรือเปล่า เราจะได้ไปฟาร์มของ
เมื่อกี้อยู่ข้างหน้านั่นเลยตรงที่สู้กันเมื่อกี้เนี่ยแปลเวทมนต์นะพี่
เอาจริงเหรอป่าเวทมนต์เหรอเราต้องเอาของไปแลกนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมเล่นกันเป็นแล้วนะคุณผู้ชมก็ง่ายๆนะคุณผู้ชมนะเราสามารถแล
เนี่ยแหละพี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยแหละป้าเวทมนต์เนี่ย
กเวทมนต์เพิ่มได้นะคุณผู้ชมเนี่ยเราสามารถแลกเวทมนต์เพิ่มได้ในป่าเวทมนต์นะโดยการที่เราสามารถหยิบของตามพื้นนะคุณผู้ชมนะฟาร์มได้นะเอาไปแลกในป่าเวทมนต์นะคุณผู้ชมนะเอาของขยะอะไรก็ได้นะไปแลกกับพวกกอบลินนะหรือว่าพวกภูตเวทมนต์น่ะ
เฮ้ยข้างหน้าใครก็ไม่รู้ศัตรูหรือเปล่า
แล้วเราจะได้เวทมนต์เพิ่มคุณผู้ชมเป็นแบบโหเยอะเลยหลายบทเลยอ่ะเอาละอีนี้เจอคนแล้วอีนี้เจอคนอีนี้แก๊งก้อนหลุมเรียกได้ไงว่าหลุมภาษาไทยเรียกว่าหมาหมู่หมาหมู่ไปดิไปดิวิ่งไปดิเอาแม่ง
ไปเลยพี่ชาย อันแรกข้างหน้าข้างหน้านั่นนะข้างหน้านั่นนะ
ทางน้าเลยอะเอาเป็นอินเดียมันกูอีนี้
เอาครับเราเป็นพี่น้องกันเนี่ย
เราเป็นพี่หนองเราได้เลือดอินเดียมาซาร่าอยู่ในเลือดเรา
นี่ในข้างหน้าเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยข้างใน
หนังหนาโอเคโอเคโอเคป้านี่ก็เจอทันทีนะไอ้ป้าสนตีนเนี่ยเดินห้าทั้งนาน
โอ้มันเล่นแมปเหล็กกันเนี่ยโอ้ฟรี
เฮ้ยชิบหายแล้ว Magic Missile Magic Missile
Thunderbolt. ไปบอก
Magic Missile Magic Missile
Thunderbolt. พี่มันมี Thunderbolt
จริงเหรอโอ้ย ดันเพทันเดอร์โบฮัลโหล Magic Missile Magic Missile Magic Missile แต่จะออกไอ้เหี้ย
Fireball.
เฮ้ยอย่ามาโยกกูโนโนอ้า
Fireball.
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายอ้าไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยไม่กินมิไซ นี่ไงนี่ไงเจ็บ ไฟบอล
You can see this, bro.
นี่
I'm teammate, bro. What are you doing?
เมจิมิไซ
Your teammate, we are teammate. Look, look.
เมจิมิไซเมจิมิไซเมจิมิไซ เม จิมิไซ
Yo, who is the enemy, bro? Why you?
เมจิมิโอ้ยกันตะฟังครับ
What the Thunderball?
กันตะฟังครับตะบดอเมจิมิไซ
Fireball.
นี่ไงน่ะแดกแดกก็ไม่ได้กระสุนนะ
Missile.
ไฟบอล ไฟบอลนี่ไงแดกก็ไม่ได้กระสุนนะ
Freeze!
เมจิมิไซ
Magic missile, magic missile, magic missile.
นี่ไง นี่ไงอ่ะ
Fireball.
ไฟบอล
You.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ากูตายเอ้ย Magic Missile
Freeze, freeze.
Magic Missile Magic Missile เอาไอ้เหี้ยทำเสียงรอออกเฉยนี่ไงสัตว์ตายไปดิตายไปดิไอ้เหี้ย
ตึง
ไอ้เหี้ยต้องทำเสียงหล่อได้แต่เป็นไงไม่ว่า Magic Missile นี่ไงทำเสียงหล่อถึงจะออกไอ้สัตว์ฮะคุณผู้ชมคือความสนุกของเกมหานี่นะครับผมนะคุณผู้ชมนะก็คือหลักๆ ก็คือการที่เราไล่ฆ่ากันนี่แหละนะคุณผู้ชมนะเอ้ยไอ้เหี้ยกูแตก
แตกโอ้อีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอาแม่งดิไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยเฟดอะเฟด GVIL อะอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง freeze
Freeze, freeze, freeze.
freeze
Freeze.
นี่ไงสัตว์เอางงดิงงดิงงดิเอา Magic Missile
Freeze.
Freeze.
นี่ไงสัตว์โดนกูดิเฮ้ยกูลุมอะกูลุมอะ มานี่อ้าวตายเอาโดนกูฆ่านี่ <laughs> เฮ้ยโอ้ดูโคตรเก่งอะ freeze
Freeze.
freeze freeze
Firewall.
Magic Missile ยังกูจุกอะกูจุกจ้ะ
Freeze.
freeze นี่ไงสัตว์โอ้โหฆ่ารัวๆเฮ้ยมันว่ะมันว่ะเย้เก้เย้เก้โหดมากคุณผู้ชมผมโหดเกิน step gamer step gaming ไง gaming อะยุคแบบว่าเขาเรียกว่ายุค PB โยกยิงโยกยิง <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยน้องอยู่ไหนกันหมดวะเชยไอ้เหี้ย
A few moments later.
ฮอกวอตส์โคตรเถื่อนอะตอนนี้คือผมมาอยู่ฮอกวอตส์เขาเรียกว่าอะไรนะผมเป็น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยว่าโกเป็นแสดงกูเลยไอ้สัตว์กูตายอีนี้แล้วมาแล้วเวทมนต์แล้วไม่ต้องใช้อะไรแล้วกูโดนกูไล่เซเวทเซเวทเดี๋ยวผมไปเก็บขยะก่อนคุณผู้ชมเอาไปแลกเวทมนต์ใหม่นะเอาไอ้ซีซ่าตายเรียบร้อยแล้วไงสิ้นไหนอยู่ไหนเนี่ยขยะนี่เก็บเราฟาร์มได้นะคนดูเอาจริงฮะผมจะบอกว่ามันอีนี้มันว่าฟาร์มได้ทุกที่เลยนะมันจะมีแบบพวกขยะ drop อยู่นะผมอยู่ในบ้านนี่มันเพื่อมีของ drop ในบ้าน
โอ้ ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ขยะมานี่
ฝรั่งแม่งจริงจัง gaming จัดแม่งด่ากู noob ด้วย
จริงมั้ยเนี่ยโอ้จริงฝรั่งแม่งด่า
โอ้ยพี่มันมาแล้ว
noob เลยเหรอ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ลังไอ้ลังไอ้ลัง Fireball อยู่ไหนวะ
Fireball.
ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
Magic missile.
Oh.
Magic missile.
Fireball
Fireball.
เอาเหี้ยโดนเองอ้าวมึงวิ่งมาตัดหน้ากระสุนกูกูไม่ผิดเด้อมึงวิ่งมาตัดหน้ากระสุนกูจริงๆ Magic Missile
Magic missile.
Magic Missile
Freeze.
Magic Missile นี่ไงแดกกันไปเลย Magic Missile
Fireball. Fireball.
Magic Missile
Fireball. Magic missile.
เปี้ยงแดกกันไปเลยกระสุนนะ <laughs> นูบนูบนูบ
Magic missile.
He toxic me first. He toxic me first. Okay, I'm not toxic. Okay, I'm T back. But he toxic my friend first. My son.
กลายเป็นลูกเชย
Go.
นี่ warp กลับไปรีเลือดก่อน warp กลับไปรีเลือดก่อน
Enemy here, enemy here.
ไปไปไปได้ได้ได้วันนี้เลิศ
Where?
โอ้มันหินพี่โอ้ย
Where enemy?
เอาไอ้เหี้ย
Thunderbolt.
Magic Missile เฮ้ยมันแขนกูไอ้เหี้ยมันแขนกูไอ้มันกลับมา Thunderbolt ใส่กู คือตรงผู้ชมทุกท่านมันสามารถเป็นแลกของในป่าได้นะแต่ผมไม่ได้แลกเลยว่ะแม่งไม่ได้เข้าป่าในตอนเนี้ยผมจะบอกให้เดี๋ยวผมมีคลิปที่ผมไปเล่นเข้าป่าให้นะเดี๋ยวดูถัดจากอันนี้แหละแม่งเฮ้ย
A few moments later.
น่ากลัวว่ะในป่ามันจะมีพวกไอ้กบเนี่ยนี่ Magic Missile Magic Missile เราเวทมนต์ด้วย Fireball นี่ไอ้กบไอ้ยหลบเฮ้ยกบมันหลบได้ด้วย
Fireball. Freeze.
ไอ้ยังมึงจริงจังหรอไอ้สัตว์ Fireball
Fireball.
โอ้โหไอ้ปิงไอ้เหี้ยนี่มันเล่นจริงจังคุณผู้ชมไอ้ปิงอ่ะ
Freeze.
Fireball.
Magic Missile Magic Missile
Thunderbolt.
Magic fucking Missile โอ้ย Thunderbolt what the fuck อ้าโอ้ยมัน Thunderbolt แล้วมันก็ freeze ใส่กูเสร็จเลยอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหดเลย
Yo.
มาแล้ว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 ไหนไอ้มึงรีนี่รี
ผมรีแป๊บนึงผมรีแป๊บนึง
Magic missile. Magic missile.
กูเปล่า
เอาออกบ้านอย่าลืมปิดประตูกันด้วย
ให้ยิงไกลออกไปอะ
เออพี่ไม่ได้ปิดเองพี่โทษพี่ลืมปิด
พี่ดูเว้นวนใหม่ผมดิ
ไหน
ดักบลัส
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวว่ะ
เอาไหมพี่เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาก่อน Magic Missile
Fireball.
บายบอก
Magic Missile
Magic missile.
Fireball
Freeze.
Fireball
Freeze.
บายบอก
Fireball.
Fireball.
Freeze
Magic.
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเหี้ย Freeze
Fireball.
Freezer
Magic Missile.
Fireball.
Magic missile. Fireball.
Freeze.
Magic Missile
Magic missile.
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยกูมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยมันมองยากเกิน
Freeze. Freeze.
Magic Missile
Freeze.
Fireball
Fireball.
โอ้ อ้าวตายไปดิไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์มันตายไปแล้วคุณผู้ชมโดนกูฆ่าไปเนี่ย อะไรอ่ะเอาไอ้ปิงมันทำไฟติดตัวผมไว้คุณผู้ชมโอ้ยกูฆ่ามันแล้วมันก็ฆ่ากูโว้ย มากูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วเอาแม่งดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะ
วิญญาณพี่มาเร็วมาเร็วเร็ว
โอ้วิญญาณวิญญาณไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราเข้าบ้านมันยึดบ้านมัน
เอาอยู่บ้านแม่งเลยเหี้ยโดนกูแน่ โอ้ยไอเด็ก
Please
เดิน Magic Missile
Fireball.
Fireball.
Magic Missile อีนี่โดนกู What the fuck โอ้ย
Magic Missile.
Magic Missile
Fireball.
ไม่มีใคร
Fireball.
ไอ้บอบฆ่าตัวเอง
คือว่า
ไอ้บอบฆ่าตัวเอง
Rock.
ต้นไม้ออกมันยัดต้นไม้แน่เลย
โอ้ยเหี้ยแม่งแคมป์ตรงที่แรกของไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเหรอพี่กำลังจะไปแลกเลย
ผมไปแลกมาแล้วแม่งก็ฆ่าผมทำประตูวับไว้ข้างๆบ้านนะพี่ตามผมมาเลย
โอเคโอเคโอเค
อยู่มาวับอ่ะน่าจะบานนี้มั้ง
อะไรอะ ประมาณไหนโอเค
Please
Fireball.
Magic Missile
ไปบอก
Magic Missile.
ไปบอก
มึงไม่รอดแล้วมึงโดนพวกกูลุม Magic Missile
สวย สวย
Magic Missile นี่ไงไอ้ตายซะตายซะ
เฮ้ยพี่มีตัวมา
Magic Missile
พร้อมหลังเพื่อน
Magic missile. Magic missile.
Fireball Fireball Magic Missile
Missile.
Magic Missile.
Freeze.
Fireball.
โอ้ยเหี้ยกว่าจะกูจะออกแต่ละเวท โดนผมมีลูกโป่งกบด้วยว่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโดดสูงนะ ดูดิลูกโป่งกบ นี่โดดอย่างงี้ได้เฮ้ยคนเต็มเลยเหี้ย
Fireball.
ไอ้กูกลับมาเจออะไรเนี่ย Magic Missile
Divine Light.
Magic Missile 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 Fireball
Fireball.
Fireball
Freeze.
Freeze โอ้ย ไอ้เหี้ยแพ้ไอ้สัสเอ้ยกลับบ้านมาเจอหาเลยเต็มไปหมดเลยที่บ้านแม่งมีแต่คนเต็มไปหมด
Kills.
ว้ายไอ้พูดไอ้เหี้ยหน้าเฮ้ย
อะไรวะไม่เห็นเวทจะแรงเท่ามันเลย
แว็บมันโคตรแรงอ่ะกูใส่เต็มๆหลายทีมากเลยนะเว้ยเอาละครับผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมกับ Mage Arena นะครับผมนะวันนี้หวังว่าจะสนุกกันนะครับผมนะกับเกม Mage Arena นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไม่มีใครแก้เลยเหี้ย Mage Arena ไอเวน
ชาติก่อนเราพี่ยังคู่เคียงเด็ดดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมขัน